โอเคครับผม ได้แซลมอนมานะครับ ก็ เดบะนะครับก็เดี๋ยวจะ แล่แบบสไลด์นะครับ ให้เด็กๆทานนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดู อุปกรณ์นิดนึงนะครับ เขียง WBK นะครับ แล้วก็มีด ตัวนี้ทรงเดบะนะครับ พร้อมซองไข่เด็ก เดี๋ยวเล่มนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้คือใช้งานปั๊บนะครับ เล่มนี้เดี๋ยว เสนอให้ราคาพิเศษนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ อันนี้ซองแน่นหนานะครับ วิธีการเปิด อย่างนี้นะครับ วัสดุเป็น 420 J2 นะครับต้านสนิม เรามาเริ่มกันเลย มีก้างนะครับ มีก้าง เดี๋ยวนะผมก็ไม่ค่อยถนัด จิกขึ้นมานิดนึง ใช้มือแตะนะครับ ก้างอยู่ ที่จริงมันต้องใช้แหนบนะครับ มันจะมีแหนบเฉพาะ อันนี้เราใช้คมมีดนะครับจิกขึ้นมา เดี๋ยวคลิปอาจจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ ประมาณนั้นอาจจะแล่ได้ไม่กี่ชิ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวก็อาจจะตัดเพราะว่า เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เดี๋ยว ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ อันนี้ต้องดึงก้างเขาออกก่อนนะครับ อันนี้ก็ท่านที่ซื้อ แซลมอนมานะครับ มันจะมี ก้างนะครับ ตรงนี้ต้องเอาออก ก็อาจจะใช้แหนบนะครับ อันนี้ผมใช้คมมีดจิกเอา โอเค อีกชิ้นหนึ่ง ปั๊บ หักไหมหัก อยู่ไหนเอ่ย เจอไหมออกแล้วโอเค ผมมีแหลมอีกชิ้นหนึ่ง โอเคหมดแล้วนะครับ ทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือเขาจะมีหนังนะครับ เคลียร์ไปเลยเคลียร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้เก็บ มันจะมีหนังนะครับ วิธีการเอาหนังออก คมอยู่นะ นี่เลยครับ เดี๋ยวนะฟ้าเข้าไป ผมอาจจะดูเก้งก้างนิดนึงนะครับ ผมก็ไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวนะ ปั๊บ จับหนังนะครับ อันนี้เลย อย่างนี้เลยครับ นะครับ อาศัยความคมของมีดนะครับ มา นะครับสวยงามนี่ครับผม นางวางไว้เลย ทีนี้ แบ่งนะครับขอแบ่งหน่อยเพราะว่า เดี๋ยวคำจะใหญ่เกินไป ฟ้า เอาแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อความกระทัดรัดนะครับโอเคนี้ ทีนี้ ก็คือตอนนี้ก็คืออาศัยความคมของมีดนะครับ บางๆ อันนี้ผมอาจจะบางได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่า สไลด์ไม่เก่งนะครับก็แค่ว่า แค่ทำให้ดูว่ามีดมันทำงานได้นะครับ ส่วนท่านที่ มีความชำนาญหรือมีความคล่องตัวในการ สไลด์ปลานะครับก็จะเข้าใจว่าจะต้องมีความหนาอะไรเท่าไหร่ อันนี้ต้องออกตัวนะครับว่ามีด ถ้าจะทำงานแบบนี้ต้องรับ กับหินนะครับอันนี้ก็คือ รับคมแบบกลางๆหมายถึงว่า เป็นคมใช้งานทั่วไปนะครับ เอาประมาณนี้นะคลิปจะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับผม ก็เดี๋ยวยกมาให้ดูแบบ แต่ละชิ้นก่อน ประมาณนี้นะครับผม ครับ